Solar Light นะครับ ตอนเย็นแสงจ้ามาก ตอนเช้าแสงจะเหลือเท่านี้ จะสังเกตแผงนะครับ แผงเราวางไว้ขนานกับฟ้าไม่มีเอียง นะครับ กรณีแบบนี้ เคยเจอ คล้ายๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดิมที เราวางแสง โทษทีเราวางแผงไว้ ให้ขนานกับ ฟ้าก็คือวางเรียบปกติ ตอนเช้าแสงจะออกมาริบหรี่เหลือนิดเดียว แต่มาวันนี้นะครับ เปลี่ยนแผงให้เอียง เอียงไปทางทิศไหนก็ได้ครับ อันนี้ตอนนี้เอียงไปทางทิศตะวันตก นะครับ เอียงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ตอนเช้ามา อันนี้แดดจ้าเลยเห็นไหม สำหรับบ้านนี้นะครับ อันนี้ ปกติตัวนี้ จะสามร้อยวัตต์ นะครับ สามร้อยวัตต์แสงจ้ามาก แต่พอตอนเช้ามา อันนี้ ตอนที่ถ่ายนี้ประมาณ สิบห้า โทษทีประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ แสงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ นะครับ อันนี้แผงเนี่ยเรายังไม่ได้ปรับ อันนี้เพิ่งปรับใหม่นะครับ เพิ่งปรับใหม่ อันนี้ ดวงนี้ความจริง แค่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ยี่ห้อเดียวกัน แสงมันจะดีกว่าเห็นไหม นะก่อนหน้านี้ตอนเช้าก็จะริบหรี่เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้การวางแผงโซลาร์เซลล์นี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะครับ มุมเอียงจะต้องอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ถ้าเราวางไว้เรียบๆ ไม่มี ไม่มีเอียงนะฮะ อันนั้นหมายความว่า แต่ละวันเนี่ยมันจะ รับแสงได้น้อยกว่าครับ ขอบคุณครับ